สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้างานกาฬสินธุ์นะครับเกษตรแฟร์นะครับวันนี้เดินทางเข้ามาที่งานนะครับ วันนี้สายย่อสายแคะนะสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
มาจากที่ไหนครับท่าน
เป็นทีมงานควายแคะนะครับ
ครับ
สองตัวนี้จะมาจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนู้นเป็นน้องมูทู่มาจาก
สุรินทร์ครับผมมาจากสุรินทร์
สุรินทร์นะครับ
มาจากสุรินทร์
แมนครับ
ครับผม
นะครับน้องมูลู
มูทู่
มูทู่
มูทู
ใช่ครับ นามูทู่จริงๆเนาะ
อ้าวตัวนี้แหละครับตัวนี้
อันนี้ชื่อน้ององุ่นครับผมน้ององุ่น
น้ององุ่น
ใช่ครับเป็นควายแคระตัวเมียตอนนี้อายุ 9 เดือนครับ
ครับน้องมูทู่อายุเท่าไหร่
อายุ1 ปี 7 เดือนครับ
1 ปี 7 เดือน
ครับผม
ครับผม
แล้วอีกตัวที่เบอร์ที่ 3
ส่วนตัวนี้เป็นน้องขนุนครับน้องขนุน1
น้องขนุน
ปีกับอีก4 เดือนครับ
โอ้เป็นควายในฟาร์มเดียวกัน
เป็นในเครือข่าย
เครือ
เครือข่ายเดียวกัน
เดียวกันครับผม
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อน
นะครับ
ใช่ครับ
กันทั้งนั้นเลย
เป็น
กับเป็นทีมงานเดียวกันครับ
ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันครับ
แมนครับเขาตังขาหมูกับทีมงานเดียวกันครับ
เป็นเพื่อนกันครับ
มือนี้มาจากโต
ควายแคะในทีมงานรวมๆแล้วเกือบ40 ตัวครับเมื่อนี้ครับท่าน
ครับมาประกวดมือนี้ยักโต
40 ตัว
40 ตัว
กว่า ประมาณ4มากกว่า40 ตัวครับทั้ง
พูดถึงถ้าว่าทีมงาน FC ต่างประเทศในประเทศ อยากได้ อยากไปหาอยากไปเบิ้งนี่เข้าไปใส่
ครับผม อ๋อถ้าเดียวนี้ มันมีหลายฟาร์มเนาะครับเนาะที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
เข้าไปอยู่ในเพจมันมีเพจหนึ่งที่จะเป็นเพจเกี่ยวกับควายแคะนะครับ
ครับ
กลุ่มควายแคะก็จะอยู่ในเพจนั้นครับผม
กลุ่มควายแคะไทยแลนด์ครับ
ครับ โอ้กลุ่มควายแคะไทยแลนด์
ครับ
ใช่ครับ
พูดถึงเรามาไล่ตัวนี้น้องนี้ราคามีไหม
ตัวนี้แหละครับ
ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้2 ล้านครับ
2 ล้านนี่ต่อรองได้ไหม
<laughs> ไม่ให้ต่อแล้วเพราะว่าเปิดไม่ได้อยากขายครับ
<laughs> เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เป็นตัวผู้ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ประมาณ89 เซนครับ
89 เซน
ครับผม
อ๋อตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับ
อ๋อตัวผู้นะครับเอาถัดมาครับถัดมา
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นน้ององุ่นครับ ส่วนสูงอยู่ที่82 เซนติเมตรอายุ 9 เดือนครับผม
9 เดือนตัวนี้มีราคาไหม
ตัวนี้ คันมากกลับมาคุยกันเอาครับ
คุยได้
แมนครับคุยได้ครับทุกตัวมีราคาแต่ต้องมาคุยกันก่อน
โอเค โอเค ครับผมเอาตัวต่อไปครับท่าน
ตัวนี้ครับผมเป็นน้ององุ่นครับอายุ1 ปี 4 เดือนส่วนสูง95 เซนครับ
ครับ
กาคือกันครับ
ราคานี้คือกัน
มีคือกันมีทุกตัวครับแต่ว่ากลับมาคุย
โอ้
ให้มาคุยเอามาคุยเอา
กันเอา
ถ้ามาคุยเอาทีนี้ครับอยากจะให้เบอร์โทรศัพท์
อ๋อครับผม
FC ที่ดูตอนนี้อยากติดต่อใครบ้างติดต่อที่ไหนได้ที่ไหนนะครับ
ครับผม อย่างข้อควายของ2ตัวนี้นะครับก็จะอยู่อำเภอสุวรรณภูมิเป็นคอกควายภูผาควายน้อยนะครับ 0885995213 ครับผม
ครับผม
ครับผมสำหรับ มูทู่นะครับผมอยู่ที่ตินภพฟาร์มจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเบอร์โทร 0927475882 ครับ
โอ้ยมื้อนี้นะครับ พี่น้อง FC นะครับต่างประเทศทั่วประเทศมักสายย่อสายแคะนะครับ พี่น้องเพิ่นมีบริการพี่น้องทั้งเผือกทั้งดำ
ครับผม
เป็นสายแคะ
แม่น
ทั่วไทยนะครับ
พัฒนากับมีครับผม
โอ้
ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับ อยากให้เข้าไปเยี่ยมชมอยู่ที่กลุ่มอนุรักษ์ควายแคระวัวแคระประเทศไทยนะครับผม
ครับ
พวกเราก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนั้นนั่นแหละเนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ